ครับเรามาดูการต่อเป็น segment 4หลักโดยใช้ปุ่มกดให้มัน run นะครับการทำงานก็จะประมาณนี้ให้กด กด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  นี่เรามาดูโปรแกรมกัน มันจะคล้ายๆกับการที่ปล่อยให้มัน run เองนั่นแหละ แต่ว่ามีเพิ่มแค่นิดเดียวเอง เพิ่มแค่นี้ประมาณตรงนี้ เห็นไหมครับที่เป็น นี่เราเป็นการจำคือถ้าให้มันเป็น0ปุ๊บเนี่ย ให้บิตที่ 3.0 เป็น0เนี่ย จะจำไปที่ฟังก์ชันโอเค โอเคก็จะมาเรียกฟังก์ชันโชว์ ฟังก์ชันโชว์ก็คือเป็นการแสดงค่าค่าเดิม จนกว่าจะอะไร จนกว่าเราจะปล่อย เห็นไหม ถ้าเราไม่ปล่อยเนี่ย ถ้ายังเป็น0อยู่มันก็จะวนโอเคให้มาโชว์อยู่ loop เดิม loop เดิม loop เดิม ถ้ามันไม่ไอ้นี่ปุ๊บมันก็จะเด้งไปกับแปรฟังก์ชัน FST ก็คือจะเป็นการบวกเลข เป็นการบวกเลขไปเรื่อยๆ เหมือนที่เราทำอันเดิม นะครับผม การกดสวิตช์เนี่ย เราจะต่อเป็น0มาดูตรงสวิตช์ก็ได้ การกดสวิตช์เห็นไหมเราจะต่อให้มันลงกาวไว้ ถ้ากดปุ๊บเนี่ยมันจะลงกาว ถ้ากดปุ๊บมันจะลงกาวเห็นไหมปุ๊บ ถ้ากดค้างไว้ปุ๊บ มันจะไม่เพิ่มจนกว่าเราจะปล่อย ฮะ ที่เราให้มันวน loop เห็นไหมให้มันเป็นฟังก์ชันโชว์มันก็จะวนวนวนอยู่ในนี้แหละ เราก็ใช้แค่ฟังก์ชัน0 3 2แค่นี้ใช้ port แค่นี้ นะครับผม